สวัสดีครับ ผลการแข่งขันสนุกเกอร์ รอบรองชนะเลิศ รายการ CaZoo Masters สองพันยี่สิบสาม ณ Alexandra Palace เมือง London ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสอง ได้แก่ นิล โรเบอร์สัน เอาชนะแบร์รี่ ฮอว์กิน สิบต่อสี่ เฟรม รางวัลเบรกสูงสุด สจวต บิงแฮม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แต้ม สำหรับการแข่งขันรายการ Master เป็นรายการเก่าแก่ที่มีมานานตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หรือกว่า สี่สิบแปด ปีมาแล้ว เป็นการเชิญนักสนุกเกอร์อันดับ หนึ่งถึงสิบหก ของโลกมาทำการแข่งขันเพื่อชิงเงินรางวัล สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สิบล้านห้าแสน บาท ผลการแข่งขันรอบรองชนะเลิศใช้ระบบ หกในสิบเอ็ด เฟรม วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาร์ค เจ วิลเลียม พบแจ็ค ลิซอสกี้ ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน เจ็ด ครั้ง วิลเลียมชนะ สี่ ครั้ง แจ็คชนะ สาม ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ World Grand Prix สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ สามสิบสอง คน แจ็คชนะ สี่ต่อสาม เฟรม สถิติการเจอกันสูสีมาก เรียกได้ว่าทีใครทีมัน ใครพลาด ใครเผลอ เป็นต้องโดน วิลเลียมอาจจะฮึกเหิมเพราะเพิ่งเอาชนะรอนนี่ แต่อย่าเผลอแจ็คปืนกลสั้นเด็ดขาด ผลปรากฏว่าจรวดทางเรียบ mark williams แทงด้วยความสุขุมไม่โฉงชาง ทยอยเข้าเบรกเก็บแต้ม เก็บเกม สี่ เกมรวดขึ้นนำไปก่อน สี่ต่อศูนย์ เฟรม หลังพักเบรก สิบห้า นาที เกม ห้า แจ็คมีโอกาสเข้าเบรก แต่ทำหมูหก โดน mark williams ไล่แทงเก็บแต้มขึ้นแท่นก่อน ห้าต่อศูนย์ เฟรม ก่อนที่จะเก็บเกม หก ไปได้อีก กลายเป็นชนะ หกต่อศูนย์ เฟรม mark williams ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปรอพบกับผู้ชนะระหว่าง Judd Trump กับสจวต บิงแฮม ในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนแจ็ค ลิซอสกี้ตกรอบรับเงินรางวัล หกหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สองล้านสี่แสน บาท Judd Trump พบสจวต บิงแฮม ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน สามสิบเจ็ด ครั้ง จัดชนะ ยี่สิบสาม ครั้ง บิงแฮมชนะ สิบ ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ World Championship สองพันยี่สิบสอง รอบก่อนรองชนะเลิศ จัดชนะ สิบสามต่อแปด เฟรม สถิติที่ผ่านมาจัดเป็นต่อเยอะมาก แต่จากฟอร์มที่ผ่านมามักจะเฉือนหวิวคู่แข่งมาสองนัด ถ้ามาเจอหมอปลาตอนนี้ฟอร์มกำลังจัดจ้าน อาจจะนั่งดูยาวก็เป็นได้ ผลปรากฏว่าจัดเปิดฉากถล่มก่อน สอง เกม ขึ้นนำ สองต่อศูนย์ เฟรม เกม สาม สจวต บิงแฮม รอดักจังหวะ สอง กวาดหมดโต๊ะ ไล่ตามมา สองต่อหนึ่ง เฟรม เกมสี่ สจวตแทงขาวเปลี่ยน จัดลุกขึ้นมาเก็บแต้มขึ้นนำ สามต่อหนึ่ง เฟรม หลังพักเบรก สิบห้า นาที เกม ห้า ต่างคนต่างมีข้อผิดพลาด แต่จัดพลาดน้อยกว่า เก็บแต้มช่วงท้ายเกมขึ้นนำ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม เกม หก จัดเข้าเบรกย่อย ดักเก็บแต้มขึ้นแท่น ห้าต่อหนึ่ง เฟรม เกม เจ็ด จัดแทงประคองเกม ดักเก็บแต้มเอาชนะไป หกต่อหนึ่ง เฟรม Judd Trump ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับ mark williams ในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนสจวตบริงแฮมตกรอบรับเงินรางวัล หกหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สองล้านสี่แสน บาท โปรแกรมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศใช้ระบบ สิบใน สิบเก้า เฟรม วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงที่หนึ่ง เวลา สองทุ่ม ช่วงที่สอง เวลาตีสอง Judd Trump พบ mark williams ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน ยี่สิบแปด ครั้ง จัดชนะ สิบเก้า ครั้ง มาร์คชนะ เก้า ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ World Championship สองพันยี่สิบสอง รอบรองชนะเลิศ จัดชนะ สิบเจ็ดต่อสิบหก เฟรม สถิติที่เจอกัน จัดเป็นต่อช่วงตัว มีความแม่นยำมากกว่า mark williams จะแทงโฉงฉางไม่ได้ ต้องรอดักจังหวะสอง แล้วเก็บแต้มให้ได้จึงจะคว้าชัย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ